ตีรองเท้ามึงแรงไปวะเหมย
เฮียผมอะ บินไปถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกำลังจะมาที่นี่ เดี๋ยวเราน่าจะต้องจัดการเรื่องนี้กันให้เรียบร้อยกัน ไม่งั้น เละแน่ โหเจ๊ ยังสวยอะ แต่เดี๋ยวนะ
นี่มึงกำลังขัดหูขัดตากับรองเท้าของกูสินะ
ใครวะ
เหมือนกูลงทุนลงแรงมาเปิดคณะละครลิงให้พ่อแม่มึงดูเลยว่ะ
เฮีย
นี่ครับแฟนของผม
ค่ะเหมยแฟนต๊อบค่ะ
เป็นแฟนกัน
ลูก คุณมีแฟนอยู่แล้ว แต่มาแต่งงานกับน้องชายผมเนี่ยนะ นี่ คุณคิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
นั่นมัน นี่เธอ เป็นแม่สาวนักรักหรือยังไงคะเนี่ย ทำไมมีผู้ชายเต็มไม้เต็มมือไปหมด เมื่อคืนอีกคน วันนี้ก็อีกคนเธอกล้าดียังไง มาสวมเขาให้ตาต๊อบหลานชายของฉัน
เดี๋ยวนะคะคุณเอม นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ
ไม่ผิดค่ะคุณบัว เมื่อคืนตาต๊อบแนะนำผู้หญิงคนนี้ให้เอมรู้จักในฐานะแฟนจริงๆค่ะ ไม่ผิดตัวแน่เอมจำได้ ใช่ไหมตาต๊อบ เพราะฉะนั้น ดิฉันขอยกเลิกงานแต่งงานนี้ค่ะ
เลิกเลิกไม่มีใครแต่งแล้วเลิกเลิกอู้